สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกข้าวปุ้นบายกะฉ่อนนะครับผมในโหมดของกะฉ่อนพระเครื่องนะครับวันนี้ผมนั่งอยู่กับบุคคลที่สำคัญทั้งสองท่านนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับในการสร้างเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับท่านแรกครับพี่กุ้งท่าพระจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เปียก
และอีกท่านหนึ่งนะครับคร่ำหวอดในวงการพระเครื่องมานานครับคุณเอ็มอมรินทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เปียก
ครับผมวันนี้ทีมงานกะฉ่อนดอทคอมนะครับไม่มีอะไรมากครับท่านผู้ชมครับแค่อยากจะมาเชิญชวนประชาชนทุกท่านที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทุกๆท่านนะครับไปร่วมงานนะครับผมวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่วัดบางแวกนะครับเป็นงานเททองหล่อพระรูปองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณและพิธีมหาเทวาภิเษกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณทุกเนื้อทุกรุ่นทุกผงทุกอะไรทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วบรรยากาศในงานนั้นก็มีสิงโตมีอะไรแห่มีการโอ้โหแจกแจกแจก
ครับ
แจกพระ พระได้ข่าวว่าแจกพระผงใช่ไหมครับวันนั้น
ใช่ครับแจกพระผงครับ
อืมมวลสารพระผงนี่ก็
อลังการมากครับ
อลังการมาก
ครับผม
โอ้โหถ้าถ้าเกิดจะติดตามรายละเอียดนี่ก็ต้องไปดูที่
ดับเบิลยู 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 กะฉ่อนดอทคอม
กะฉ่อนดอทคอม ละเอียดทุกขั้นตอน
ครับผม
ทุกเนื้อหา
ครับ
ทุกรูขุมขนว่างั้นเถอะนะครับผมแล้วบรรยากาศในงานนะครับครับที่ไปร่วมงานเนี่ยได้ข่าวว่ามีอาหาร
อาหารเราแจกฟรีครับ
อื
ครับอาหารเครื่องดื่มเรามีฟรีหมดครับ
ม อืมอืมอืมแล้วเราจะเริ่มงานกันยังไงครับพี่เอ็มพอจะทราบไหมครับ
เอ่อประมาณ
ประมาณ พิธีพราหมณ์นี่ผมได้ข่าวว่า สิบสองจุดสามเก้า
ใช่ครับ
อืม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 แล้วพิธีเททองหล่อเหรอครับ
เราจะเททองหล่อพระรูปนะครับ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับ
อืม
เป็นจำนวน เก้า องค์ครับ
อืม
ในเวลา สิบสามจุดห้าเก้า น
อืม
ครับ แล้วเราจะทำการเทวาภิเษกต่อเลยครับ
อ่าฮะ
ครับ เหรียญที่เราทำมาทั้งหมดนะครับแล้วก็องค์นี้จะเทวาภิเษกหมดเลยครับ
ครับ พูดง่ายๆว่าจะปลุกเสก
ครับ ครับใช่
อื
ใช่ครับ
มถามอีกนิดนึงฮะ
ครับ
พระรูปขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีมีความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ หนึ่งร้อยแปด เซนครับ
ร้อยแปดเซน
ครับ
ท่านผู้ชมครับและย้ำอีกทีนะครับว่าท่านที่ไปร่วมงานในวันนั้นนะครับเราแจกพระผงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณฟรีอาหารเครื่องดื่ม
ฟรีครับ
ฟรี
เราจะแจกพระผงเป็นวาระแรกเลยนะครับเนี่ย
ง่ายๆ แจกวาระแรกเลย
ใช่ครับ
และอีกสามวาระก็ติดตามกันต่อไป
ติดตามที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อนดอทคอม ครับ
อืมเอาละครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดการแจกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณฟรีนะครับและท่านยังสามารถนะครับครอบครองหรือเป็นเจ้าของเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณทั้งสี่วาระตลอดปีห้าแปดนี้ ฟรีนะครับที่ทางทีมงานกะฉ่อนดอทคอม เป็นผู้สร้างโดยในห้างวิทย์วัดอรุณและเฮียโตวัดอรุณนะครับเพื่อให้ท่านมีสิ่งดีๆไว้ห้อยบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับติดตามรายละเอียดต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อนดอทคอม นะครับ Socialcam ก็กะฉ่อนดอทคอม ถ้าเป็นทาง YouTube ก็ค่ายเพลงกะฉ่อนดอทคอม นะครับถ้าเป็นทาง Facebook ของเราครับที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดสำหรับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับ
ครับผม
และทีมงานกะฉ่อนดอทคอม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ